มาดูบรรยากาศตอนกลับถึงไทยกันค่ะ จะบอกว่ายุ่งมากๆเลยนะคะ ไม่ได้โพสต์วิดีโอหลายวันเลยค่ะ มาที่กรุงเทพวันแรกก็คือนัดเจอกับเพื่อนก่อนเลยค่ะ เพื่อที่จะไปกินอาหารไทยกัน อาหารก็คือน่ากินมาก อันนี้เป็นเพื่อนตั้งแต่สมัยเรียนนะคะเราก็ทำงานที่เนอร์เซอรี่เดียวกัน เราก็เป็นคนชวนเพื่อนไปโครงการพี่เลี้ยงเด็กที่อเมริกานะคะ เราไปก่อนหนึ่งเดือนค่ะ แล้วก็เพื่อนตามไป วันนี้มาเจอเพื่อนกับสามีด้วยค่ะ ไม่ได้เจอกันนานมากตัดภาพมาอีกวันเลยนะคะ ก็คือบินมาที่บ้านจังหวัดน่านค่ะ วันนี้แม่พ่อน้องชายแล้วก็หลานสาวมารับค่ะ แม่ห่อข้าวมาให้นะคะ เป็นหน่อไม้ต้มแล้วก็น้ำพริกของโปรดค่ะ กินข้าวกันเสร็จแล้วก็ขับรถตรงไปที่ร้านขายเฟอร์นิเจอร์นะคะ ก็คือแวะก่อนที่จะเข้าบ้านอีก เพราะว่าพ่อกับแม่อยากได้พัดลมที่เป็นไฟอันนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็ไปซื้อของกินของใช้เข้าบ้านกันค่ะ ตัดภาพมาอีกวันหนึ่งเลยนะคะ ก็มาช่วยกันวัดหน้าต่างประตูต่างๆกับแม่ เพราะว่าจะไปซื้อพวกผ้าม่านเฟอร์นิเจอร์ต่างๆค่ะ อันนี้ก็เป็นบ้านที่แบบเสร็จแล้วนะคะ แต่อาจจะยังไม่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามีหลายจุดที่ต้องให้ช่างมาแก้ค่ะ ช่วงนี้ที่จังหวัดน่านฝนตกเกือบทุกวันเลยนะคะ มีหลายอำเภอที่น้ำท่วมค่ะ เพราะว่ามีหลายคนถามมาแต่ที่บ้านไม่ท่วมนะคะ เพราะว่าอยู่ค่อนข้างจะห่างแม่น้ำแล้วก็ค่อนข้างจะสูงค่ะ หลอดไฟที่เห็นในห้องนั่งเล่นแล้วก็ห้องครัวก็คือจะเปลี่ยนเป็นหลอดพัดลมที่ซื้อกันมานะคะ เพราะว่าต้องตามใจผู้อยู่ค่ะ มีเวลาวัดกันแค่นิดหน่อยตอนช่วงเช้าค่ะ ตัดภาพมาอีกทีก็มาถึงในเมืองนะคะ มากันที่ร้านเฟอร์นิเจอร์ค่ะ ที่บ้านค่อนข้างจะห่างจากในเมืองเกือบเกือบสามชั่วโมงเลยค่ะ อันแรกที่มาเอาก็เป็นเตาแก๊สนะคะ จากนั้นก็มาดูตู้เย็นค่ะ คือแม่อยากได้ช่องฟิตที่มันอยู่ข้างล่าง ก็เลยได้เป็นรุ่นนี้กันมาค่ะ หน้าตาก็คือยังเหนื่อยมากๆเลยนะคะ เพราะว่ายัง jet lag อยู่ แต่มาบ้านรอบนี้ก็คือยุ่งมากๆค่ะ แทบจะไม่มีเวลาไปทำอะไรเลย เสร็จแล้วก็มาเอาทีวีนะคะ จริงๆมีข้าวของเครื่องใช้อื่นๆที่ซื้อเยอะมากๆค่ะ แต่ว่าบางทีก็ไม่ได้ถ่ายนะคะ เพราะว่าเหนื่อยมาก เดินวนอยู่กัน สองสาม ร้าน ถ้าจะถามว่าใครถ่ายวิดีโอให้ก็คือหลานค่ะ พอดีมาตรงวันอาทิตย์หลานไม่ได้ไปโรงเรียนค่ะ ก็เลยมีคนถ่ายวิดีโอให้ มีคนแนะนำครกอนามัยอันนี้นะคะ ก็จะซื้อติดไปด้วยค่ะ เผื่อเอาไปตำส้มตำที่สกอตแลนด์ค่ะ เพราะว่าน้ำหนักเบาว่าครกที่มีอยู่ก็คือเล็กมากๆเลยตำทีไรก็มีแต่คนทัก จากนั้นก็มาดูผ้าม่านกันนะคะ แต่จะบอกว่าผ้าม่านเป็นอะไรที่ยังไม่ได้ซื้อค่ะตอนนี้ เพราะว่ามีสีที่อยากได้แต่เนื้อผ้าแม่บอกว่ายังไม่ชอบนะคะ ถ้าใครมีร้านผ้าม่านที่รู้จักสามารถแนะนำกันได้นะคะ จากนั้นก็มาเดินเลือกโซฟากันค่ะ มีแบบที่อยากได้นะคะ แต่ยังไม่มีสีที่พอใจ เพราะว่าอยากให้มันเข้ากับบ้านแล้วก็เข้าของเครื่องใช้ต่างๆค่ะ ก็เลยหาสีที่ชอบแล้วก็ตกลงที่จะทำค่ะ เขาจะส่งมาภายใน สิบห้า วันค่ะ แล้วก็เข้าของเครื่องใช้ต่างๆที่ซื้อเพิ่มกันนะคะ สรุปวันนี้ก็ได้เป็นทีวีตู้เย็น ก็มีโต๊ะกินข้าวแอร์ คือไม่ได้ถ่ายนะคะ เพราะว่าเดินกันเหนื่อยมากวันนี้ มากันตั้งแต่เช้าค่ะกว่าจะกลับบ้านก็เกือบเกือบสามทุ่มเลยค่ะเจอบางอย่างก็คือปล่อยให้แม่เลือกเลยนะคะ เพราะว่าเหนื่อยมาก แต่ก่อนที่จะกลับบ้านกันวันนี้ก็แวะร้านอาหารข้างทางค่ะ ซื้อของกันมาทั้งวันเหนื่อยๆแบบนี้ต้องเจอส้มตำแซ่บๆค่ะ กินกับผักบุ้งกรอบๆก็คือหายเหนื่อยเลยค่ะ แล้วก็สั่งผัดไทยมากินกันด้วยนะคะ จะบอกว่าตอนนี้ก็คือพากย์เสียงอยู่ที่บ้านค่ะ ต้องขออภัยนะคะ ถ้ามีเสียงรบกวนเยอะมากๆ ทั้งเสียงรถ